อยู่บ่
นอน
นี่รู้เปล่า เดี๋ยวกูลืมบท เฮ้ยแล้วถ้ามาตรงนี้มันเป็นกำแพงเมืองจริงมั้ย
กำแพงเมืองจริง
เออถ้ากำแพงเมืองปลอมนี่ไม่ได้นะ
ไปขุดสิครับผมนี่นี่ดูดูฉันอัพอะไรมาดูอุ้ยอุ้ย
ดูดู เฮ้ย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 
กูจะตายอุ้ยเหี้ย ไอเดี๋ยวเอ็ก
การออกทะเลมันออกไม่ได้ มันออกทะเลมันมันติดอ่ะ
ทะเลได้ไหมเนี่ย
อุ้ยช่วยอะไรแล้ว
กูช่วยกูช่วยกูช่วยเอาผักไปผักไปผักเอา
เอา ไอ้จานดาว
เอาครับผมเอาเอาเอายังไงศึกเนี่ยครับผมแดงแดงไงเอาไอ้กูกูดำเอาดำเอาดำ ดำไม่ได้ แม่มันช่างสุขบายเอา
แล้ว
อ่ะ
ตามตามมานะตามมานะตามมานะ
ไอ้
อืม
เฮ้ย ลุงพีเจอไม่ใช่แล้ว
ปาไปเรื่อยครับเห็นว่าการขุดตรงการขุดดี
เอ้ยสองสองก้อนว่ะสองก้อนว่ะเอาสามก้อนว่ะ
อะไรอ่ะ
เอาสี่ก้อนว่ะเอาห้าก้อนว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยหกก้อน
โอ้โหโอ้โห
ลบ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 
หกก้อนครับผมใช่ป่าวะโอ้หกก้อน
โอ้โห
โอ้มึงคิดว่ามึงเจอคนเดียว
เอานะครับผมตอนนี้เราเจอมากดแรกครับผม
เตะมุกเลย
โอ้ยยังไม่ได้
โอ้โหดีใจ เอาเฮ้ยกูเอา กูได้จบจบเลิกเล่นไปต่อ
พี่ทำอะไรก็ได้ให้เจอครับ
เอานะครับผมตอนนี้เราเรามีเหล็กเอ้ยทุยเรามีเพชรนะครับ
ได้
ห้าสิบห้าสิบสี่อันแล้ว
เยอะมากครับ
ในตัวผมนะแล้วไอเนี่ยไอสีเขียวเขาเรียกอะไรนะ
มากดครับผม
เอามาเล่า
เออมรกตนะครับมีอันเดียวครับแม่งหายากที่หาย
ทำอะไรไม่ได้ด้วยหาหาก็ยากสุดทำอะไรไม่ได้
เออแม่ง
เออ
เฮ้ยแต่ทำได้ทำบล็อกทำบล็อกได้นะสวยๆ
เฮ้ยเจอเห็ดอ่ะเจอเห็ดเจอเห็ด
แต่ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็
โอ้โห แล้วก็บอกทำบล็อกสวยๆแล้วบล็อกมันใช้กี่อันในการสร้าง
นั่นน่ะสิแม่งมีอยู่อันเดียว
เฮ้ยโอมไปทางนั้นได้ไงอะ
เดินเอาดิเนี่ย
คนงอนเนอะใช่มันเหนื่อยทิ้งกูไว้อย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเออแล้วกูไปได้ไงวะ อ๋อทางนี้ปะเออนี่ไอ้เหี้ย ไอ้นาย ไอ้สัตว์เฮ้ย
ใจฉัน
เฮ้ยโอมมึงธนูแม่งดิธนูปักที่หน้าผาก โอม
ใครหน้าใครหน้ามึงอ่ะเอาหน้ามัน
ยิ้มแย้มให้กับโลก